นี่ครับ วิถีชาวบ้านจริง
อันนี้เสร็จแล้วนี่ เสร็จแล้ว
ๆ นี่คืออะไรครับ
หนังวัว
อืม นี่คือเอามาย่างใช่ไหมครับ
เอามาเผาเผาแล้วก็ทุบ
เรียกกี่แถวบ้านเรียกกี่
อืม นี่ มื้อเที่ยงของช่างเรานะครับ
อันนี้อันนี้อันนี้สร้อยสร้อยบะเขีย กับกระเทียมใส่จมปะจอม
โชว์ฝีมือเองเลย
สร้อยซื้อๆครับ
ตอนนี้เราอยู่บ้านของรอง
ผอโรงเรียนบ้านกกตูม
ใช่ครับ รองผอ พี่เขาทำอะไรทุบหนังเหรอ
ทุบหนัง
ใช่เผาแล้วก็เอามาทุบ
อ๋อ
นี่ นี่คือส้มปลาจอบ
ต้องสุกเลยจีน
สิบหลายผลบ่ ฮะ
หลายพอแล้วครับพ่อแล้ว
จะพักกันหลายเหรอเนี่ย ศพประจอมต้นนี้แล้ว
เป็นลูกสุรสเรามีอยู่ใส่จังหน่อยสุรส
ใส่มากอร่อยมากมันมา
แซ่บ
ใส่หลายแสบหลายใส่น้อยแสบน้อย
อืมสุมาปีมาหมู
อูมามิ
อะไรนะเมื่อกี้ที่พี่บอกอะไรนะ ในถุงนะคืออะไรนะ
ปลาจ่อมปลาจ่อม
ปลาจอมอีสานก็ส้มปลาน้อย
เออที่ดูนี่
เอาคนนึงออก
เจมส์มันก็กินได้แล้วเนี่ย
สวยเลยครับ มาได้ครับ
มาแล้วกินเขาแล้วครับเด้อ
ขอบคุณครับ
เกียมครับ
อืม คิดถึงหม่อมนาราสีนะ
อันนี้ปั๊มปูปลา
หม่อมนาราสีนี่แค่จะหยิบขึ้นมายังไม่ชิมเลย อร่อย ไปที่นครพนมนี่
แล้วก็ข้าวเหนียว
ร้าน ปลาน้ำโขงนี่
สนับสนุนโดยอาจารย์สง่า
เพียงแต่มี ลายมือแค่ว่า ได้มาชิมอาหารร้านนี้ อร่อยมาก ลงลายเส้นเล่าธนาสีคนลังไปบือ
มีพริก มีมะเขือ
อืม
ชั่ว
ผักที่เด็ด
อืม ไม่เข้ากันเด้ คือวาง
อันนี้แกงหน่อไม้
น้องลาฮะบ่เหี่ยวเลยผู้นี้ซื้ออหย่างไร
ผู้นี้ก็เป็นเหี่ยว
หืม
ผู้นี้ก็เป็นเหี่ยว
ผู้กลางเนี่ย
อืม
โอ้ <laughs> จำคนผิดมาโดนแล้วกันนะ มิได้ยิ้มเลยเพื่อน ผมทักกันนะ นี่ก็อยู่นำพวกผมแหละอยู่ทางโค้ง
อืม
บ้านสถาปัตย์เขาสร้าง
สวยเลยสวยเลย
โอ้ ว่ากอกแน่
เออมามา
แต่ว่าพอเพิ่นบ่กอกเด้
วันนี้ก็จะมีตำปูปลาร้าตำซั่ว ปลาจ่อม แล้วก็แกงหน่อไม้ครับ แล้วก็มีแบบไฮไลท์เลยคือจีหนัง นะครับไข่ต้มครับผม อร่อยมากครับ ต้องขอบคุณทางอาจารย์ด้วยครับที่ เลี้ยงในวันนี้
ไปเนาะ ขยายรถ
อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ